ซีมอน SEMON มาเร็วๆมาไวๆสดชื่นสดใสมากินซีมอนซีมอนซีมอนของฉันขนมซีมอนสอดไส้รสช็อกโกแลต SEMON กินแล้วอย่าลืมออกกำลังกายนะ
Euro
งัดเลยชีวิตมีไว้มาทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดงัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้มันฝรั่งแผ่นใหญ่ อร่อยเต็มคำโรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
แคนดี้เฟรชนมโคแท้จากน้องวัวมอมอ ประโยชน์เต็มกล่องเข้มข้นถูกใจ ผลิตจากนมโคสดจากฟาร์ม แคนดี้เฟรชนมมอมอ
อร่อยได้ไม่ยั้ง ยูโรเบเกอรี่บอลเบเกอรี่กรอบ สอดไส้ครีม เข้มข้น
Euro.
แบทแมนเหรียญใหม่โจ๊กเกอร์ก็ใหม่พลังพร้อมลุย
กับแคมปัสเหรียญดีแบทแมนแบบพิเศษ แบบใหม่ แบบสับกว่า 20 แบบศึกนี้ต้องฮีโร่ตัวจริงเท่านั้นถึง 31 กรกฎาคมนี้
แคมปัสอร่อยสนุกมีประโยชน์
สแน็คแจ็คมีสองรสชาติที่แตกต่าง รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy และรสกุ้งคั่วพริกเกลือ เผ็ด มัน สแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
สนับสนุนโดยหมากฝรั่งบิ๊กบลูมเขียวเพลินเป่าสนุก